ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย เธออย่าเป็นอย่างเด้อ ยินบ่ อืมเฮาฮักกันเนาะ อืม รักมาก สงสาร นะครับ สงสารโดนรถชน นะครับ โอ้ยผม พูดไม่ได้ครับ เขาก็คือลูกผมอีกผู้หนึ่งคือกันนะครับ นะเขาเป็นเพื่อนนะครับเป็นลูกอีกผู้หนึ่งที่หยอกเขาโดนรถชนครับ มือเศร้าบ่อยู่ สงสารเขา ล่อหมออยู่ครับนี่ล่อหมออยู่ น่าสงสารมาก นะเขาดื้อครับเขาแล่นไปเบิ้งบ่เล่นไปเล่นถนนบังเอิญก็รถชนครับผมมาอยู่พอดี นะครับน่าสงสาร ทีนี้ แท้ อย่าเป็นอย่างเด้อ เราต้องอยู่ร่วมกัน นะ นะ ฮักกัน นะ อย่าเป็นอย่างเด้อ อืม นะบ่เป็นอย่าง เอา สู้ไป นะถ้าหมอนะลูกเด้อ รอหมอ รอหมอ นะขันมืออื่นขันมือนี่หมอมามืออื่นนี่พาไปหาหมอนะกินยาแล้วครับ อย่าเป็นอย่าง นะครับไม่อยากให้เขาเป็นอะไร นะครับเป็นหมาที่ผมรักที่สุดเลย บ่ได้ว่าเขาแล้วครับ เพราะว่าเขานั่นอีหลี นะครับ เอา นะดูหน่อย เป็นยังไง อย่าตายในจากกันเด้อ อะไรยังไงเฮาก็อยู่นำกันนะ อย่าตายเลยลูก นะผมรักคุณมากเลย นะ รักมากๆเลยล่ะ นะ สู้นะ อดเอา เป็นเรื่องธรรมดาของสังขารเนาะ คนก็ตายหมาก็ตายให้กัน แล้วตัวนี้เด้อ ฉะนั้นเดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องย่าน แล้วตัวนี้ก็บ่ต้องตาย เฮาเป็นฮักกันเป็นหมูกันเนาะ อืม เกิดมาร่วมโลกเดียวกัน นะ ช่างมัน นะสู้ไป ซ้ำหายใจไว้ เด้อ เออ นะถามถามมันโชคดีหมอมาฉีดก็หายเนาะ ถามว่าหายมือหลังยังไปหาหมออย่างนี้เนาะ เด้อ อืมอืม เข้าใจเข้าใจ เขาเป็นหมาที่ รู้ครับ ใจแล้วก็เล่นกันตลอดนะครับ บังเอิญมันนี่เขาดื้อครับเล่นเล่น ถึงผมได้ยินข่าวว่าถือมอไซค์ชนครับมันก็เป็นความผิดของผมพร้อมแล้ว นะครับเพราะว่าบ่ได้ผูกเขานะครับ บังเอิญนะครับ ก็สงสารนะครับเลี้ยงมาฮักมาคือกัน นะเขาก็เลยเก็บเก็บบันไดเก็บบันนี้เห็นบ่สงสารมากครับ ดู สงสัยหลังนะครับหลังเก็บบ่ เอออุ้ยอุ้ยอืมนี่แหละเก็บบ่นี่ทีโอ้เพิ่นชนบ่นี่อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ เอออดเอาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาหมอเด้ออืมเดี๋ยวหมอก็มาเด้อ อืมอดเอาเด้อหล่ะเด้อ ฮักกันคือเก่าละ สงสารมากครับ สงสารสุดๆเลย นะ ผมเพิ่งรู้ว่า <coughs> คนฮักหมามันเป็นไงครับ มันก็บ่แตกต่างกับฮักคนครับนะเลี้ยงมันฮักมันคือกันนะครับ สงสารมาก นะบ่เป็นหยังดอก นะเอานอนนอนนอนเอายกขาขึ้นเถอะ เออนอนเถอะนอนเถอะเอาขาแข็งครับเก่ง เดี๋ยวหมอสิมาเดี๋ยวได้โทษตามอีกเด้อ เดี๋ยวโทษตามอีกนึงนะบ่ตายแล้วตัวนี้เนาะ ครับ อืมนี่แหละ ฉันยังบอกว่าเสือบอกว่าอย่าไปเล่นถนน เนาะ นั่นแหละที่หลังเนี่ยอย่าไปบ้านนี่กันหายหรอเด้อ อืมหายใจแห้งไว้เขาก็กินได้ครับเขากินได้ปกติ เขากินได้แต่ว่าเขาเวลาเขาลุกเขาจะเก็บครับ ผมต้องอุ้มเขามาครับ น่าสงสาร ก็หัวก็หูจักว่าคนฮักหมาเป็นยังไงครับ ผมก็เคยฮักหมาคือกันแต่บ่เคยสนิทสนมกับตัวนี้ ครับโดนรถชน เอา ตัวนี้บ่เป็นหยังเนาะอ่ะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวหมอมาเดี๋ยวโทร เด้อ ตัวนี้เมียฮักกันเล่นกันหลายจนเมียบอกว่าเป็นทั้งเพื่อนครับ ผมก็ยอมรับเลยว่าผมมันมีผู้เล่นผู้หยอกนะครับเวลาเลิกงานเวลาหยังมานะครับพอได้เบิ่งเอา เนาะ ถ้าได้เล่นกันอ้วนครับเริ่มฝึกได้แล้วผมเริ่มฝึกเริ่มหิวนั่นหิวนี่แล้วครับ เล่นน้ำธรรมดาแกเป็นคนเล่นน้ำดีหมาเล่นน้ำดีครับ เพื่อนมื้อนี้แกโชคร้ายครับ แล่นเล่นดื้อบอกว่าฟัง ครับนี่คือคือบทเรียนของเธอเด้อตัวนี้เด้อ เออพอตายพอตายเสียดายครับ เขามีน้ำหนักหลายครับยี่สิบกิโลเนี่ยครับหมาสี่ห้าเดือน นะครับ มา น่ารักมากครับ กำลังเรียนดีกำลังดื้อ วัยรุ่น เอา เอาสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ผู้เลี้ยงหมาครับ ฮักหมาเลี้ยงหมาต้องดูแลหมาครับอย่าปล่อยคือผม นะครับ นี่ก็เป็นโชคร้ายของเขาแล้วครับบังเอิญ นะครับ ถือว่าคนบ่เก็บแล้วก็ตัวหมาเก็บก็ยังดีครับ แต่ผมก็เสียดายอยู่แต่ก็เสียดายกันย้อนว่าเขาได้เลี้ยง ประคบประหงมมาแต่น้อยครับ เอา ผมก็ เสียดายครับฮักมากเลยแต่ว่าคิดว่าโอ้มื้อนี้เขาคือสิเศร้านะครับ สำหรับตุ้ยนุ้ยของผม เอาตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย เอาหันหน้ามา เอาตุ้ยนุ้ยเออ นะอย่าเป็นฉากสุดท้ายเด้อ เอาต้องเป็นกันน้ำกันเอาอยู่กันเฮาต้องอยู่กันอยู่กันสู้อยู่กันตลอดเนาะ สู้กันฮักกันเฮารักตลอดเลยตามสัญญาเรา เนาะตุ้ยนุ้ยเอาบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วโอ้ครับที่นี่ เอาสวัสดีครับขอบคุณหลายครับ